เงินเองสิบเอ็ดล้านนะเป็นพระผู้ใหญ่มีเงินเก็บตั้งสิบเอ็ดล้านแล้วเอาไปให้อ e ีกอฟเอาไปลงทุนหมดอย่างเงี้ยไปเชื่อมันอย่างเงี้ยโอ้โหตายหามันไม่ได้นะพระต้องเป็นแบบอย่างที่อันนี้แบบท่านอยู่ยังไงถ้าไม่มีสติสต,ตังกันเลยเหรอหรือว่ายังไงเป็นพระผู้ใหญ่ระดับนั้นท่านต้องคิดได้สิว่าเงินจํานวนเนี้ยต่อให้อ้างว่าเป็นเงินตัวเองอะ่ะมันควรเอาไปทําอะไรให้มันเกิดประโยชน์ไหมคําถามท่านจะสั่งสมไปทําไม คำถามถ่าจะสั่งสมไปทําไมท่านอายุปูนนั้นแล้วเนี่ยอยู่ในวัดในวานเนี่ยเออทําไมไม่เอาไปบริจาคเพื่อทางสาธารณประโยชน์ท่านก็อายุไม่ใช่น้อยๆกันแล้วว่าหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบท่านจะไปหวังจะได้อะไรอีกฮะ,จะเจริญด้วยสมณศรรักพัดยศอะไรขนาดนั้นแล้ว,ว่ท่านจะไปอยากได้อะไรอีกอยากได้อยากมีอะไรอีกท่านจะไปลงทุนเพื่อถ้าจะเอาเงินไปใช้ที่ไหน คำถามเพราะว่าท่านอยู่ถ้าไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเงินทําบุญก็มีชาวบ้านเข้าวัดทุกวันวัดชูจิต่วัดใหญ่มากเลยนะจะเอาไปไหนคําถามคือท่านจะเอาตังค์ไปไหนท่านไม่ได้มีเรื่องเออถ้าอยู่แล้วมันทุกข์ยากลําบากต้องลงทุนเพราะว่าโอ้ไม่ได้แล้ววัดไม่มีค่าน้ําค่าไฟไม่มีอะไรเลยจะต้องแบบรีบหาเงินลงทุนมาเพื่อใช้หนี้เขาท่านมีหนี้หรอ ท่านเป็นนี้เหรอครับท่านจะต้องมาคิดเรื่องลงทุนลงอะไรมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยเออไม่ใช่เลยถ้าเป็นเราคนเราอะ่ะยืมครั้งเดียวมันไม่คืนต้องไม่ให้แล้วเออถ้าสมมติว่าท่านให้ยืมแค่ครั้งเดียวแล้วมันไม่คืนมันเบี้ยวนี่อันนี้ดิฉันจะเห็นใจมันนะแต่นี่ให้ยืมหลายครั้งยังไงอะ่ะเออถ้ายืมครั้งเดียวยืมแค่ครั้งเดียวแล้ว มันไม่คืนแล้วท่านก็ไม่ได้ให้ยืมอีกไม่หลวมตัวโอเคเน,นี้ยดิฉันจะเห็นใจท่านมากๆเลยนะเป็นเหยื่อแต่อันนี้คือให้ยืมเรื่อยๆมันยังไงอจะให้เรามองยังไงจะให้ดิฉันมองยังไงในฐานะถ้าเป็นฆราวาดิฉันจะมองยังไงเนี่ยดิฉันต้องวางใจยังไงดิฉันต้องมองยังไงเอาอ่อนต่อโลกแล้วสอนคนได้ยังไง มันไม่ได้จะมาอ้างว่าเป็นพระอ่อนตน่อลงันต่อไปนี้พระไม่ต้องสอนธรรมะให้ใครนะไม่รู้เท่าทานคนอย่าไปสอนได้ไงอะ่ะเนี่ยถึงบอกว่าให้ออกมาดูสังคมออกมาดูโลกบ้างเขาเตือนกันในสังคมทังโลกเขาเตือนกันจะตายเรื่องพนันออนไลน์เรื่องอะไรเรื่องแก๊งคอเซนเตอร์แก๊งอะไรแล้วท่านจะธรรมาท่านไม่ทันโลกแล้วท่านจะมาสอนคนได้ไงฮะ าก็เตือนกันทุกวันในเรื่องคอเปนเตอร์เอ่ยพนันออนไลน์เอ่ยท่านต้องรู้เท่าทันสิพระในฐานะที่เป็นที่เป็นคนที่อยู่ในฐานะที่สอนคนอื่นนะท่านต้องเท่าทันทีนอกจากเท่าทันกิเลสแล้วมันต้องเท่าทันสังคมด้วยมันถึงจะบอกจะสอนจะเตือนผู้คนได้ว่าให้มีความระมัดระวังยังไงอันนี้ท่านเวลาท่านทําผิดแล้วท่านก็อ้างแต่ว่าท่านอ่อนต่อโลกท่านอ่อนต่อโลกอย่างเดียวเนี้ยเหรองั้นก็ให้คารวะสอนพาแทนแล้วกันั้งนั้นกลับกันพระละ มันไม่ได้นะยังไงงงงงอยู่เออเอ,อ,อะ,ก,ออะก็อ่อนตโลกอ่อนตโลกอ่อนตโลกแล้วมาสอนชาวโลกเงี้ยเหรอมันยังไงนะมันยังไงวะกูงงโลกกับกิเลสมันอันเดียวกันเลยนะทุกคนท่านเน่ยใช้คําที่มันไม่ถูกหร้กท่านต้องบอกว่าท่านอ่อนต่อกิเลสไม่ใช่อ่อนต่อโลกอ่อนต่อกิเลส ถ้าท่านรู้เท่าทันกิเลสท่านไม่มีทางโดนหลอกเลยไม่มีทางท่านอ่อนต่อกิเลสท่านไม่ได้อ่อนต่อโลกค่ะท่านอ่อนต่อกิเลสท่านอ่อนต่อตันหาในตัวท่านเองถ้าท่านเป็นพระจริงๆที่ไม่ได้มีความคิดว่าท่านอยากลงทุนท่านอยากรวยท่านอยากสั่งสมเงินสั่งสมทองท่านไม่มีตันหาอันเป็นมูลเหตุใครจะมาหลอกท่านได้ใครจะมาหลอกท่านได้อดิฉันถามหน่อยสิ ถ้าท่านไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาอันเป็นมูลเหตุเนี่ยเป็นพระเป็นพระที่มุ่งเน้นในทางของการปฏิบัติธรรมเพื่อความขัดเกลาเนี่ยถ้าท่านมุ่งเน้นเน้นในเรื่องของการขัดเกลาท่านไม่ได้สะสมเงินสะสมทองไว้มากมายขนาดนั้นด้วยตัวเองเนี่ยท่านเน้นเรื่องจาคะเรื่องการบริจาคเป็นแบบยางอยู่แบบพิสุที่นอกจากไม่คลองเรือนแล้วก็ไม่คลองทรัพย์สินเงินทองด้วยเนี่ย ใหจะหลอกท่านได้อ้าวทำไมหลวงพ่อพยอมไม่เห็นมีคนหลอกได้แล้วก็แกไม่มีตังค์อ้าวทำไมหลวงพ่อพยอมไม่อ่อนต่อโลกอะ่อะอ้าวหลวงพ่อพยอมก็บวชตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะอายุก็เยอะแล้วด้วยนะหลวงพ่อพยอมเนี่ยก็แกพ people, ่พอๆกับพระเทพหลายๆรูปนั่นเลยนะบางทีแกกว่าด้วยบางทีแกกว่าด้วยซ้ําทําไมหลวงพ่อพยอมยังคลองตัวคลองตนได้ไม่โดนหลอกไม่อ่อนต่อโลกล่ะเพราะนั้นอย่าไปพูดว่าอ่อนต่อโลกมันอายเขา มันเป็นข้อแก้ตัวท่านอ่อนต่อกิเลสกัญหาในใจท่านเองจะไม่ได้อ่อนต่อโลกใช้คำให้มันถูกอ่อนต่อกิเลสผู้หญิงมายุ่งอย่างเงี้ยถ้าไม่เล่นด้วยกับมันอย่างเงี้ยม่อยู่ในที่รับหูกับรับตากับมันอย่างเงี้ยไม่อ่อนต่อกิเลสไม่พ่ายให้กิเลสต่อให้อีสิบกอปร้อยกอปมันก็ทําอะไรท่านไม่ได้หรอกท่านไม่ไปบ้านมันสองต่อสองเงี้ยมันจะไปทําอะไรได้ท่านไม่คุยท่านไม่อยู่ในที่รับหูคือท่านไม่คุยท่านไม่ แลกคอนแทคกกับมันไม่แลกลายแลกเบอร์ส่วนตัวกับมันอย่างเงี้ยต่อให้ร้อยกอบด้วยก็ทำอะไรท่านไม่ได้หรอกมันจะไปทำอะไรท่านได้ยังไงไม่ได้อ่อนต่อโลกอ่อนต่อกิเลสอ่อนต่อกิเลสตัณหาออนท่านอ่อนแค่สองอย่างอ่อนต่อสองอย่างคืออ่อนต่อกิเลสก็คือมีราคะอยากเสพกาม นต่อตันหาเพราะว่ามีความโลภยังอยากลงทุนยังอยากยังอยากสะสมเนี่ยจบโอเคนัมเบอร์วไม่ซ้ําเติมพูดเนี่ยไม่ซ้ําเติม,ไม,ตมไม่อะไรเลยโอเคเข้าใจคนเรามันมีสิทธดที่ผิดผิดกันได้พลาดกันนะ้แตพ่พูดเพื่อให้เป็นออนุสติสําหรับพระรูปอื่นๆชาวพุทธคนอื่นๆเพื่อจะได้ช่วยกันป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุ